Razer ออกของรัวๆเลยครับ ล่าสุดส่งไมค์ตัวใหม่มาให้ได้ลองกัน นั่นก็คือตัว Razer Seiren V สาม Chroma ครับ ไมโครโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดเป็นไมโครโฟนสตรีมเมอร์แบบ RGB ใช้ง่าย Plug and Play ก็ได้ หรือจะปรับแต่งผ่าน Synapse ก็ยังได้ ที่สำคัญราคาไม่สูงเป็นมิตรสุดๆ จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวแกะกล่องไปลองเล่นดูกันครับ สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนณรงค์อิลุนนะครับ ถ้าใครเป็นสตรีมเมอร์หรือว่าใครที่ใช้พวกไมโครโฟนกันมาอย่างยาวนานทำคอนเทนต์ทำพอดแคสต์หรือแม้แต่คุยกับเพื่อนๆใน Discord คุยใน TeamSpeak ต่างๆ เชื่อว่าหลายๆคนผ่านตาไมโครโฟนจาก Razer กันมาแน่นอน ถ้าพูดถึง Seiren ใน gen แรกๆ ราคามันแพงมากนะเกือบเกือบหมื่นกันเลย แต่ปัจจุบันนี้ครับ Seiren ที่เป็น V สาม Chroma ตัวนี้ 4,990 นะครับ ราคาถือว่าไม่สูงมากเมื่อเทียบกับคุณสมบัติที่เขามีให้มานะครับ มีอะไรบ้างจากหน้ากล่องแล้วกัน ตัวไมโครโฟนจะมาในรูปแบบ Condenser capsule นะครับ ข้างในก็จะมีขนาดตัวแคปซูลอยู่ที่ สิบหกมิลลิเมตรหรือ หนึ่งจุดหก เซนติเมตรนั่นเอง มีไฟ RGB ด้วย ใครจะคิดล่ะครับว่าเดี๋ยวนี้ไมโครโฟนต้องเป็น RGB แต่ Razer ทำมาให้เต็มระบบแล้ว ปรับสีปรับไฟได้ผ่าน Razer Chroma RGB บน Synapse นะพร้อมกับฟังก์ชันที่ใช้งานสะดวกกว่าไมโครโฟนตัวอื่นอยู่พอสมควรเลย ก็คือเขาให้แตะด้านบนหนึ่งครั้งเพื่อเป็นการ mute เสียงหรือใช้งานเสียงกันได้ รวมถึงปรับตั้งค่าด้านบนกันได้เยอะแยะมากมาย โดยการตั้งค่าเดิมๆของเขานะครับหนึ่งครั้งคือเปิดปิดเสียงเนาะสองครั้งก็คือ Chroma RGB และ สาม ครั้งก็คือปิดไฟ Chroma RGB นั่นเองด้านล่างก็จะเป็นดีไซน์แบบอลูมิเนียมสวยงามมากนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Tap to Mute นะครับ แล้วก็ pattern ของเขาก็จะเป็น Polar Pattern แบบ Super Cardioid Condenser นะครับ ด้านข้างก็เป็นสเปคของไมโครโฟนนะ มีสายนะครับรองรับเป็น ยู เอส บี Type C ได้ สอง เมตร เชื่อมต่อแบบ Plug and Play กันได้เลย หัวเชื่อมต่อเขาอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นตัว Type A นะครับ สเปคของตัวไมค์นะครับ sample rate อยู่ที่ เก้าสิบหก กิโลเฮิรตซ์ต้องการไฟอยู่ที่ ห้าร้อย มิลลิแอมป์ ห้า โวลต์เท่านั้นก็คือเสียบ ยู เอส บี แล้วใช้งานกันได้เลย Bit rate ยี่สิบสี่ บิตนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นตัวสเปคต่างๆ คร่าวๆกัน แกะกล่องดูกันเลยดีกว่าสำหรับตัวไมโครโฟนตัวนี้ แอบลุ้นเหมือนกันนะเนี่ย เพราะไม่ได้แกะกล่องไมโครโฟนของ Razer มานานแล้วครับ อ่ามาอยู่ในกล่องด้านในอีกหนึ่งชั้นนะครับ อุ้ยไมค์หาย อ๋อไหลออกมาแล้ว นี่คือตัวไมค์นะครับ มีฐานขาตั้ง แล้วก็มีอะไรอีกด้านในไหมเอ่ย มีตัวสาย แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ หลักๆก็คือขาตัวไมค์แล้วก็สาย นี่เป็นตัวคู่มือการใช้งานนะครับ ถ้าเปลี่ยนสี Chroma อย่างที่เราแจ้งไปก็จะเป็น สอง ครั้งนะ แตะ สอง ครั้งด้านบนนะครับ แตะ สาม ครั้งเป็น disable แอล อี ดี ก็คือไฟนั่นเองนะครับ แล้วก็แตะ สอง ครั้งก็กลับมาเปิดใช้งานกันได้ปกติเลย รวมถึงการใช้งาน หนึ่ง ครั้งก็จะเป็น mute ขึ้นสีแดงนะครับ การใช้งาน unmute หนึ่ง ครั้ง แล้วก็มีปรับตัว headphone monitor กดค้าง สาม วินะครับ ปรับไมโครโฟน gain ก็กดค้างอีก สาม วิ ก็จะเพิ่มความดังความเบาอาจจะยังมองไม่เห็นภาพกัน เดี๋ยวเรามาลองดูตัวจริงกันเลยดีกว่า ประกอบให้ดูกันสดๆไปพร้อมๆกันเผื่อหลายๆคนเห็นแล้วสนใจอยากจะซื้อผมก็สนใจเหมือนกันเว้ย เพราะว่าเวลาใช้งานแล้วเนี่ย ถ้าไฟ RGB มันเปล่งประกายมันก็น่าจะสวยมากเลย นี่คือตัวฐานของเขานะครับ เฮ้ย ฐานแปลกดี มีจุดตรงนี้นูนขึ้นมาเพื่อป้องกันกันลื่นอะนะ เป็นยางนะครับ ฐานก็เป็นวัสดุโลหะ อลูมิเนียม ด้านๆ ดูเท่ดี เฮ้ย กันลื่นได้จริงนะเนี่ย ดันจนโต๊ะสั่นก็ไม่ไปไหน ส่วนด้านนี้ครับ ตัวไมโครโฟน เหมือนอะไร ใครไปญี่ปุ่นดองกี้โฮเต้ ลอง พิจารณาดูกันว่าเหมือนอะไร แต่ผมบอกเลยว่ามันก็คือไมโครโฟนนั่นแหละ เป็นแบบแคปซูลไง เรามาดูที่ตัวไมค์กัน แคปซูลเนาะ มีวิวตรงนี้นะครับ ซึ่งก็สามารถ tap ตรงนี้แตะตึกตึกตึกเพื่อปรับรูปแบบได้อย่างที่เราอธิบายกันไป ส่วนฐานครับ ตรงนี้สามารถยึดกับขาตั้งไมโครโฟนได้หลากหลายรูปแบบเนาะ ก็จะมีด้านนอกนะครับ แล้วก็เกลียวด้านใน สอง ชั้น ถ้าดูกันดีๆก็จะเห็นอยู่ด้านในเนาะ สามารถถอดออกมาได้เหมือนกันนะครับสำหรับตัวไมโครโฟน ตัวด้านในของไมโครโฟนก็จะมี shock absorber นะครับ ป้องกันการสั่นสะเทือนนะ เวลาเราทำ live stream หรืออะไรแบบนี้นะครับ มียางรองด้านข้างด้วย เพื่อป้องกันการสั่นสะเทือนเวลาเราหัวร้อนทุบตรงทุบโต๊ะต่างๆ ถอดออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้ แล้วผมก็จะถอดทำไม ถอดให้ดูกันไง ว่าหน้าตาของเขาเวลาถอดออกมาจะเป็นอย่างไงนะครับ น่ารักดีอ่ะ เหมือนยาแคปซูลเลยนะ แต่เป็นแคปซูลที่ใหญ่มาก ถ้ากินก็อาจจะไม่ไหวอ่ะ ใหญ่เกินอ่ะใส่กลับเข้าไปนะครับ หมุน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  แล้วก็ หมุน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 แบบนี้ บริเวณด้านหลังครับ ก็จะมีเป็นระบุ label ต่างๆเอาไว้ พวกมาตรฐานนู่นนี่นั่นนะครับ ตรงนี้ก็จะมีโลโก้ Razer แปะมาไว้อยู่ด้านนี้ ตัว knob หมุนได้แบบอิสระนะฮะ เดี๋ยวเราลองมาหมุนเข้าฐานดูกันดีกว่า ตอนอยู่กับฐานก็จะเป็นลักษณะนี้ แล้วก็วางแบบนี้ บิดตรงนี้ให้ secure แน่นนิดนึงเนาะ พอจัดองศาได้แล้ว ตัวสายครับความยาว สอง เมตร ด้านหนึ่งก็จะเป็น Type A ด้านหนึ่งเป็น Type C นะครับ Type C ไว้เสียบเข้ากับตัวไมโครโฟน Type A ไว้เสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์ที่เราจะใช้ เจ้าไมโครโฟนตัวนี้นะครับ นี่หัวเชื่อมต่ออยู่ด้านหลัง แล้วก็มีแจ็คสำหรับมอนิเตอร์อยู่ตรงนี้นะ ใส่หูฟังเสียบได้ mix เสียงได้ง่ายๆด้วยนะครับ ผ่านตัว Synapse บางคนอาจจะไม่อยากใช้ซอฟต์แวร์ก็เสียบแล้วก็ plug and play กันได้เลย เดี๋ยวลองเสียบดูสิ ไฟจะขึ้นมาแบบไหน ตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย โหโห RGB มาเลยลูกพี่ ไฟสวยมาก เดี๋ยวมาลองเล่นฟังก์ชันกันดีกว่า tap หนึ่งที่จะเป็น mute ก็คือปิดเสียง เปิดเสียงครับ tap หนึ่งที แตะสองทีนะครับ เป็นไฟ Chroma RGB ตึกตึกนี่มากันแล้วฮะ และถ้าเรารำคาญไฟทำยังไง กดแตะสามทีเพื่อปิด Chroma RGB ถ้าเราพูดไปด้วยเนี่ย เสียงไมค์จะสว่างตามจังหวะเสียงที่เราพูดนะครับ แต่ถ้าเราไม่อยากจะให้มันสว่างแบบนี้บางทีคนเราชอบไม่เหมือนกันเนาะอยากจะได้มืดๆทำไงกดสามครั้งครับ ตึกตึกตึกแต่แทนดับไปแล้ว หรืออยากจะให้มันกลับมา กลับมาแล้วนะครับ แล้วก็ปิด Chroma RGB กันได้แบบนี้เลย รวมถึงเขาสามารถปรับตัว gain นะฮะ gain ไมค์ต่างๆ ได้ กดค้าง สาม วินะครับ แตะค้าง สาม วิ ก็จะเป็นการปรับ gain ไมค์ที่เป็นมอนิเตอร์นะ สีแดงก็คือต่ำสุด สีเขียวก็คือสูงสุดนั่นเอง แต่ไอ้พวก gain แบบนี้ผมว่าแนะนำให้ปรับในตัวซอฟต์แวร์ที่เป็น Razer Synapse หรือใน Windows จะดีกว่า เฮ้ย ภาพรวมคือสวยมากเลยดีไซน์ดี แล้วก็การใช้งานแบบแตะแบบนี้ถือว่าสะดวกมาก แต่มันสามารถใช้ได้ลึกกว่านั้น เดี๋ยวเราไปดูในซอฟต์แวร์ Razer Synapse กันดีกว่าว่าปรับอะไรกันได้บ้าง เดี๋ยวตามไปดูกันต่อเลยครับ เสียงที่ทุกคนได้ยินตอนนี้นะครับ เป็นเสียงจากไมโครโฟน Razer Seiren V สาม Chroma บนโปรแกรม Synapse สาม เดี๋ยวมาดูกันว่าในซอฟต์แวร์เขาจะทำอะไรกันได้บ้างนะครับ เราอยู่ในหน้าจำเพาะของเจ้า Seiren V สาม Chroma ตัวนี้กันแล้ว หัวข้อแรกเป็นหัวข้อ Mix นะครับ เป็น Front Dial นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเลือกได้ว่าจะให้เป็น Headphone Volume หรือ Microphone Volume ผมแนะนำว่าตั้งเป็น Microphone Volume เนี่ยกำลังสวยเลย เพราะว่าเราสามารถปรับ gain ไมค์ได้แบบง่ายๆนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งด้านบนก็จะเป็นตัว Mute Button นะฮะ ก็จะให้ทำอะไรกันล่ะ กด หนึ่ง ครั้งเป็น Mute Mix กด สอง ครั้งจะให้เป็นอะไรก็เลือกกันได้ ปรับสีปรับแสง RGB เปิดสี เปลี่ยนแสงกันได้หมดเลย ไล่ลงมาด้านล่างก็จะเป็นตัว gain ไมค์นะครับ gain ไมค์ผมตั้งไว้ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ ส่วนถัดมาก็จะเป็นความดังของหูฟัง และอันที่สามนะครับ ก็จะเป็น side tone เสียงที่ย้อนกลับมานั่นเองนะ มีตัว sampling rate ปรับได้ สี่สิบสี่จุดหนึ่ง กิโลเฮิรตซ์ สี่สิบแปด กิโลเฮิรตซ์ และ เก้าสิบหก กิโลเฮิรตซ์ มี High Pass Filter นะครับ ที่จะคอยตัดเสียงรบกวนแบบเสียงต่ำออกไป รวมถึงมี Gain Setting ตรงนี้นะครับ เป็น Advanced Gain Setting เนาะ ปรับ Digital Gain Limiter ได้ แล้วก็ Auto Gain Control ตรงนี้ได้ พร้อมกับมี Streamer Mix นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Mixer แบบดิจิตอลจากทาง Razer เอง ซึ่งเรา mix เสียงเวลาเรา live stream กันได้เนาะ ทั้ง Playback ทั้ง Stream Mix Microphone Headphone ต่างๆ กดตรงนี้ปุ๊บเขาก็จะเปิดซอฟต์แวร์ตัวนี้มาให้เราใช้งานกันได้ ถัดมาก็จะเป็น Lighting นะครับ เรื่องของไฟแสดงผลนั่นเอง นอกเหนือจากปรับผ่านตัวไมโครโฟนได้แล้ว เราสามารถปิดไฟ เปิดไฟได้ มี Peak Indicator เวลาที่เราตะโกนอย่างนี้ก็จะเป็นสีแดงนะครับ เราก็ปิดแจ้งเตือนได้เปิดแจ้งเตือนเปลี่ยนสีได้ตามชอบใจ มี Microphone Volume Adjust Indicator Headphone Indicator ตรงนี้ แล้วก็ไฟ Quick Effect นะครับ ไฟ RGB ที่สามารถปรับได้ Audio Meter Breathing แบบนี้ โหมดไฟนะครับ ร้อนแรง Fire แบบนี้ค่อยๆ ลุกโชนเออนี่สวยนะ ผมชอบ โหมดไฟ โหมด Spectrum Cycling ก็คือสีก็จะวนๆกันไป Starlight นะครับ เป็นดาวแบบเปล่งประกายแบบนี้ Static นะสีแบบนิ่งๆ แล้วก็ Wave นะครับ สลับสีเป็นคลื่นนะฮะ รวมถึงมีวิวที่เป็นกงล้อหมุนๆหมุนๆแบบนี้ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน แต่โดยส่วนตัวผมว่าสวยทุกโหมด แต่ผมชอบโหมดไฟมากเลยอ่ะ เพราะว่าสีมันกำลัง ไม่แสบตาจนเกินไปนะ สีส้มๆ เหลืองๆ ผมชอบนะครับ แล้วก็มี Mute Effect มี Switch Off Lightning นะครับ รวมถึง Advanced Effect ที่เอาไว้ควบคู่กับอุปกรณ์ของทาง Razer กันได้ รวมถึงอุปกรณ์ที่เป็น Third Party เนาะ เช่นหลอดไฟต่างๆ เช่นการแต่งไฟในบ้านต่างๆ เป็นต้น นี่ก็เป็นเสียงจากไมโครโฟนเลยครับ ตั้งแต่เปิดโปรแกรมยันปิดโปรแกรมเลยครับ ถูกใจกันไหม Seiren V สาม Chroma ตัวนี้ต้องบอกว่าเฮ้ยเป็นไมโครโฟนที่เฟี้ยวดีเหมือนกันนะ ราคา 4,990 ทำได้หลากหลายมาก มีมิกเซอร์ในตัวด้วย แล้วก็พอลงลึกไปในโปรแกรมก็ปรับได้เยอะอีกต่างหาก หรือจะใช้แบบ plug and play ก็ยังไหว เรื่องของดีไซน์เนี่ย ผมว่าเขาเหมาะกับคนที่ชอบแสงสี RGB แบบนี้ แต่ง live stream ของเราเป็นแบบโทนที่มันฉุดฉาดฉุดฉาดนิดนึงนะ น่าจะชื่นชอบกัน แต่สำหรับคนที่ไม่ชอบสีไฟเขาก็สามารถปรับโหมดไฟได้ รวมถึงปิดไฟไปเลยก็ได้เช่นกันนะครับ โดยภาพรวมถือว่าเนื้อเสียงใช้ได้ใช้ live stream ดีเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาเจ้าเนี่ยไปใช้ live stream จริงจังดูสักหนึ่งอาทิตย์ เดี๋ยวดูกันว่าใน live stream ผมเสียงจะดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนลองไปดูกันต่อได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจก็คือเรื่องของบริการหลังการขายอย่างตัว gaming gear ปกติของทาง Razer เขาให้ สอง ปีถูกไหมฮะ แต่ไมโครโฟนเนี่ยผมว่าให้ไปน้อยนิดหนึ่งอยู่แค่ หนึ่ง ปีเท่านั้นเอง ตรงนี้ต้องลองพิจารณาดูกันนะครับว่ารับได้ไหมกับประกัน หนึ่ง ปี แต่ผมว่า หนึ่ง ปีก็คือมาตรฐานปกติทั่วไป แต่เขาทำ standard ไว้ สอง ปีไง อยากจะให้เจ้าไมโครโฟนตัวนี้ได้ สอง ปีด้วยจะยิ่งดีเลย แต่เรื่องของผู้นำเข้าเรื่องของ service ก็ไม่ต้องห่วงกันไป เพราะดูแลหลังการขายโดย Synnex ประเทศไทยนั่นเอง ใครที่สนใจไปจัดหากันได้ หรือแนะนำให้ไปลองตัวจริงกันก่อน ที่ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายชั้นนำทั่วประเทศไทยไปลองเสียงดูก่อนเอาโน้ตบุ๊กไปต่อดูก็ได้นะครับ ไปลอง live stream แล้วใช้ตัวไมโครโฟนตัวนี้ดู ถ้าใครสะดวกก็ลองดู Fortune หรือร้านใหญ่ๆตามหัวเมืองต่างๆ ในทั่วประเทศไทยกันได้เลยนะ ต้องขอบคุณทาง Synnex ประเทศไทยและ Razer มาก ๆ ที่เอื้อเฟื้อตัวไมโครโฟนมาให้ได้ลองกัน นี่คือ Seiren V สาม Chroma ไมโครโฟนรุ่นล่าสุดจาก Razer ไฟ RGB ทำถึงเลยแหละครับ